จ่าเห็นในกล้องไหมเห็นในกล้องไหมจ่าเห็นในกล้องไหม
มันเดินใช่ไหม ไม่เห็นไม่เห็นในกล้องไม่เห็น
ขึ้นสิบ
เนี่ยเดินมาเดินมาแล้ว
ขึ้นสิบ
นี่ไงเดินมาแล้ว
ขึ้นสิบเลยมาแล้วจ้าเมื่อกี้ทีม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา
เนี่ยใช้อ่า detect อ่าสิบเซลเซียส
สิบเซลเซียสก็คือไอ
น้อยน้อยกว่าสิบเซลเซียส
เทอร์โมมิเตอร์
ไอไอไอเครื่องตรวจไข้ของของใครที่ซื้อมาได้เอามาปะ
เทพลุงได้ add มาปะเนี่ยอ้าว
เอา
น้อยกว่าสิบเซลเซียส
สิบหายละ
อ้าว อ้าว
ลุงไม่ได้ add มาเหรอ
แยกประเภทผีถ่ายรูปน้ำขี้สีกแล้วก็
อ้าว อ้าว อ้าว
เช็คอุณหภูมิ
อ้าวไม่ได้ add มาแหละ
แล้วก็อีกอีเวนต์หนึ่งก็คือ
อ้าว
นั่นแหละให้มีกิจกรรมร่วมกับผี
กูซื้อแล้วกูอื้อหือบัทามาบิโต้ไม่ได้เอามาใช่ไหมเอ้ย
แล้วมันหายไปเลยนะกล้องผมยังหายไปเลยอ่ะ
มันน่าจะอยู่ในนั้นแหละไม่ได้
เฮ้ย
add มามั้ย
ผีชื่อแดเนียลโรบินสันว่ะเย็ดเข้
เฮ้ยอยากจะได้อยากได้จานใหม่พอดีเลยกูเนี่ย
ไปไปช้อปปิ้งกันดีกว่า
<laughs> โรบินสัน
จะได้จานใหม่ทำไมไม่ไปแมคโครอ่ะ
โรบินสันคุณไม่รู้หรือว่าจานสวยนะเว้ย
Ghost out Stream
จานสวยเหรอ
เออ
เออโรบินสันน่ะพวกของครัวเรือนน่ะคุณดูนะเว้ยของดีนะเว้ย
อ่า ข่าวดีครับรอบนี้ผี everyone นะครับไม่ใช่ Alone นะครับ
มีโจไหม มีโจขายไหม
เอวี่วันว่ะ
everyone นะครับผมเป็น everyone เลยนะครับแต่แต่ปรากฏได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับไม่เลือกคนนะครับผม
ไม่เชื่อหรอก
ผมเอากล้องไปแล้วอันนึง
ผีชื่อแดเนียลโรบินสันนะครับ
อ่ะ
เอาไฟฉายไปอันนึงกล้องอันนึง
แดเนียล
ก็คือมันให้ทำอะไรบ้าง
เอานี้มันบ้านหลังเดิมเนี่ยบ้านหลังแรกเลยท่านแซม
ฮะ
ถ่ายรูปน้ำ
ผมไม่รู้ผมเลือกมาเลย
วัดอุณหภูมิ แยกประเภทผี
อืมบ้านมันเหมือนกันเทพจ๋าเนี่ยแหละเขาชอบทำบ้านหน้าตาเหมือนกัน
ใช่เหรอ
อืม
กล้องกล้องกล้องอ่าอ่าทีมงานทีมงาน
อ่าทีมงานทีมงาน
อ่ะมา
อ่าโอเค
เอาจ่าจ่าเอา
พกมาแล้วสองตัว
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดห้ามาแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ผมผมเอามา
มามาไป
อ่า
ไปไปไปโอเค
ผมพยายามไล่เปิดไฟที่บ้านก่อนจะได้
พร้อมพร้อมพร้อม
อ่ะจ่าเคเปิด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 
เราจะได้สำรวจ เฮ้ย
เปิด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 
เลเวลสอง
เปิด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 ดิ
เลเวลสองค่ะทุกคนทุกคน
ค่ะ
ทุกคนค่ะเลเวลสองค่ะ
ค่ะ รับทราบค่ะแค่ละแค่ค่ะแค่ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่า
ขอที่เดี๋ยวหาที่ตั้งตั้งกล้องก่อน
ไฟตรงไหนวะเนี่ยไอห้องบ้าเนี่ย
ใครพบเจอกระดูกบอกด้วยนะคะ
ได้ค่ะกำลังสำรวจเด้อค่ะถ่ายจากข้าวเด้อ
ค่ะ
โอ้ยโลจอดรถค่ะมืดคักมืดเนี่ยค่ะ
โอเคค่ะอันอันเดอร์เทพแซมขา
เปิดไฟ
ไอ้เหี้ย
อ่างน้ำ
ใครปิดไฟคะใครปิดไฟใครปิดไฟ
มัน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 
ใครปิดไฟ
มัน
ใครปิดไฟ
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วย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  ไปไป
ปิดไฟ
ต้องไปลงรถดิไปลงรถต้องไปลงรถเปิดไฟ
มามามาจริงๆผมอยู่ตรงรถพี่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 แทบมามาผมหน่อย
ลงรถใต้ดินลงรถใต้ดิน
ไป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 
เปิดไว้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวใครเดิน
ผม
อย่าดิ มาครับผมมาเชื่อฟังผมหน่อยมาผมหน่อยมาผมหน่อยมาผมหน่อยผม
ไปดิ ไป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 
อ่าใครมีใครมีไฟฉายอ่ะลง
อันนี้ปะ
อันนี้แหละอันนี้แหละ
เออเบเกอร์เบเกอร์กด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  โอเคเปิดไฟเปิดไฟสวิตช์ไฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนที่ไหนอะ
มีผีถ้วยแก้วไหมอ่ะ
ติดไหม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 
ติดแล้ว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 
โอเคโอเคโอเค ผมจะเปิดน้ำผมจะเปิดน้ำเจอก๊อกน้ำ อ้าวอ้าวไอ้เคนไม่จ่ายค่าน้ำเพื่อที่จะจบไป
เอาเหรอ
เพราะในนี่ในในในรถจอดรถอ่ะ เสียงอะไรวะ มีใครเดินอยู่ใกล้ผมไหม
อ๋อ เปิดไฟเยอะเกิน overload เบรกเกอร์มันเสีย
เฮียกล้องตก
อ่าโอเคปิดอ่ะปิดมาปิดให้อ่ะ อ่ะอ่ะ โอ้โหนึกว่าผีที่ไหนได้แม่งไฟเกิน
แซมแซม
เฮ้ยกุญแจรถว่ะเทพจ่าสนใจเก็บปะ
ไม่ไม่เอาลุง
พอมันร้องคุณจะมาปิดเทพจ่า
มันมันตั้งไม่ได้
ก็ก็พยายามเนาะ เดี๋ยวนะส่องไฟให้หน่อย
ผมจะตั้ง ผมตั้งกล้องไว้ไหนพี่แซมตั้งไว้ไหน พี่แซมตั้งกล้องไว้ไหนพี่
นี่นี่ผมตั้งไว้ตรงนี้
นี่แหละไหนล่ะผมไม่ได้อยู่กับพี่น่ะ
อยู่ห้องใต้ดิน
เออ
อ่าห้องใต้ดินตั้งไว้อ่า
มันมันจะเห็นป่าวะมุมนี้
เผื่อผีมาปิดไฟเล่นอ่า
มุมนี้มันจะเห็นป่าวะฟุก
จักแล้วบรูแล้ว
ผมตั้งในโรงจอดรถจะมันจะได้ปะวะ หามุมก่อนนะ
โอ้โห
ไอ้เชี่ยไม่มีมุมเลยฝั่งนี้ตั้งมุมฝั่งนี้เหรอ โอ้โหตกใจฟันฟันหลอกฟันหลอกฟันหลอก
อ๋อห้านาทีแรกมันจะเป็นมันจะเป็นเวลา
อ้าว
set up
โอเค set up
ผีมันยังไม่ทำอะไรในห้านาทีแรก
โอเคถือว่า คุยกันรู้เรื่อง มุมนี้ไม่ได้ว่ะทุกคนมันต้องเป็นมุมฝั่งนี้เว้ย มันต้องเห็นหุ่นเห็นประตูเว้ยเนี่ยมันต้องยืนที่ผมยืนตรงนี้แหละมุมดีมากตรงเนี้ย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว สวิตช์ไฟอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่นี่นี่
ไม่มีที่วางเอาของมาวางได้ปะ
ปิดปิดไฟก่อน โอเคไป เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเช็คกล้อง อยู่ที่รถก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไฟ
กี่ขีด
เท่าไหร่
กระพริบไฟกระพริบ
เท่าไหร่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 
กี่ขีด
ไฟกระพริบห้องครัว
สี่ สี่
ไฟกระพริบห้องครัว
สี่ แดเนียลโรบินสัน แดเนียลโรบินสัน
เรียกเสียแล้ว อย่าเพิ่งเรียกตอนกูอยู่คนเดียวได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครใครเปิดเกตเนี่ย
ขโมย ผมขโมยกุญแจเขามา เอาดิมาดิมาดิขโมยกุญแจมาดิว้าย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอขอขอไปเช็คกล้องก่อนนะ
ไอ้เหี้ยสามขีด
ห้องไหนห้องไหนจ้ะ
แสดงว่ามันตอบสนอง
ห้องนอน
ห้องนอนเหรอผมว่าต้องต้องมาตั้งกล้องแถวนี้แล้วพี่แซมพี่แซมตั้งกล้องห้องนอนยัง
ของขยับของขยับได้แก้วแก้วตรงห้องห้องห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นตรงตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ย
ตรงไหน เอาเอาไปจิ้มเอาไปจิ้มเอาไปจิ้มไอ้ อี เอ็ม เอฟ อะไรเอาไปจิ้ม
แก้วแก้วเนี่ยเนี่ยอยู่ข้างๆจ่าเลยเนี่ยเนี่ยตรง โซฟา เนี่ย
Where are you?
เฮียเฮียเฮีย
เย็ดแม่ตอบ
เฮียแม่เฮียโอ้โหเฮีย
ตอบตอบมันตอบ
โอเวอร์
มัน
เขาตอบว่า
เฮีย
ตอบ
เฮีย
โอเวอร์แดโอเวอร์ไทม์
มันตอบ มันตอบมันตอบ
มันตอบมันตอบ
ห้องห้องกลางเลยพี่แซมเหลือกล้องป่ะผมจะไปตั้งห้องไก่
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว
ตั้งห้องห้องจอดรถเอาจอดรถเอาออกดีกว่าปะผมจะไปย้ายให้
ห้องห้องใหญ่ห้องใหญ่หน้าทีวีผมตั้งแล้วนี่ไงห้องเนี้ย
โอ้โอ้โอเคโอเค
อ่าแล้วแล้วก็ห้องใต้ดินผมตั้งแล้ว
ตอบก่อนเลย spirit box อย่างแรกเลยอะ
อ่าพี่ดูลงจอดรถดิ
ที่มันปิดไฟ
อ่ากดดิโอ้โหนี่ไม่เห็นที่เลยเลย
เราโอ้ ลงจอดรถไม่เห็นอะไรเลยลุงต้องไปตอนนี้ก่อนที่เพื่อนจะออกมา
Knock something.
โอเคผมจะได้ลงจอดรถย้ายที่ไหนดี
เอ่
Knock
อ
ห้องนอนไหมห้อง
something.
ห้อง
นอนไหมเด็กกี้ห้องนอนใกล้ๆกันอ่ะ
อ่าห้องนอนหรือห้องครัวก็ได้ครับ เอาเลย
How old are you? How old are you?
เขาตอบว่า อะไรนะ
เออวิทยุตอบใช่ไหมโอเควิทยุตอบ
ตอบตอบ
Spirit Box
How
Spirit Box ตอบ
อ่ะอ่ะ
old are you?
โอเคติ๊กติ๊กก่อน
เออจะใครก็ได้
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นไปไปไปลงรถกระจาหน่อยเอ้ยกับกับลุงหน่อย
มา มา เออ มากับผมนะผมต้องการเอากล้องไปตั้งไว้ห้องนอนข้างๆไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระพริบกระพริบกระพริบอ้าวจ่าจ่ากูหายมา
ผมผมผมอยู่นี่ผมอยู่นี่จะไปไหนจะไปไหนลุง
เออผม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 มาแล้วผมมาแล้วผมเอากล้องมาแล้วผมจะไปตั้ง
อืม
ผมจะไปตั้งตรงนี้มีห้องนี้ใช่ไหมกับห้องนอนที่จ่าตรวจตรวจเจอใช่ไหม
ห้องห้องนี้ห้องนี้มีแล้วห้องที่จ่าอยู่เนี่ยมีแล้ว
Can you make a sound?
ไม่แบบผมจะตั้งห้องนอนเนี่ยเพื่อเพื่อเพื่อ
ได้ได้
Give us a sign.
Can you make a sound?
ตอนนี้ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นขีดแดงยังยังอยู่ที่
พี่แซมดู
Do you like K-pop?
หนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวผมจะวางพี่แซมรอมุมกล้องให้ผมเลยนะ
Do you like K-pop? Do you know แคนชงกาแฟ อยู่
ดูหน่อยพี่
เอ่อ
ในคาเฟ
หมุนซ้ายหน่อยหมุน่ซ้ายหน่อย
ตายเฮ้ยเสียงใครตอบพี่คิดเทพจ่า
ไม่ ไม่รู้
เฮ้ย
เสียงอะไร
เดี๋ยวห้องครัวมันกระพริบอีกแล้วว่ะ
How old are you?
มันเป็นอะไรกับห้องครัววะ
พี่แซมผมมาแล้วมัน ดีขึ้นไหม
How old are you?
ดีขึ้นไหม
นะ
พี่แซมเช็คกล้องให้หน่อยพี่
เอ่อดีขึ้นครับดีขึ้นดีขึ้น ห้องนี้
มันก็ได้
ไม่ใช่หมายถึงนิสัยอะดีขึ้นยัง
ห้อง ปิดปิดไฟยังปิดไฟยัง
มุกนี้ก็เล่นตลอดเลย
ได้ไปได้เออได้อ่ะปิดละ
โอเค
ผมมีอยู่อันหนึ่งพวกคุณต้องชอบแน่ๆเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอะไรอะไร
มันเลอะเสียงมันเลอะมันดังมันทำเสียงเลอะเออข้างหูผมอะ
ตรง
ทาง
จริงเหรอ
ไหน
ทางทางขวามือทางเดินทางขวามือถ้าเดินทางทางออกอยู่ขวามือ
ทางออกขวามืออ๋อไอห้องห้องนั้นห้องนั้น
เฮ้ย มารับผมหน่อย
เออเออเออมันพีคอยู่มันพีคอยู่เมื่อกี้มันพีคมันพีค
มารับผมหน่อย
มันทำเสียงเอออย่างเงี้ย
ประมาณ
อย่างเงี้ย
เออห้าห้าตกตกแล้วตกแล้วตอนนี้ตกแล้ว
จะจ่ามันมันอย่างเงี้ยเลยเงี้ยจ่ามันเออ อย่างเงี้ยเลย
อุ้ย
ในห้องนี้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 
ตรงไหนลุง
เนี่ยตะกี้ตะกี้ทางเนี้ยทางนี้เลย ในนี้เลย
เออโทเทอร์โมมิเตอร์ได้เอาเทอร์โมมิเตอร์วัดไปเนี่ย
ฝั่งขวามือผม ไม่ไม่ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามาผมลืมแอด
อ๋อโอเคไม่มีนี่หว่า
ถาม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 เขาอีกรอบดิ
พี่จ่าถึงเวลาคุณละ
Daniel show yourself ไปเลยสัตว์
ตอนนี้ ตอน
ชิบหายมึงพูดจ่าจ่ามันโชว์อะไรตอนนี้ล่ะปะโถเอ้ย
ทำไมมันแดดเนีย
จะโชว์แล้วเนี่ย
ไม่เห็นนะ ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยมันเปิดไฟอุ้ยเชี่ยตกใจ
เปิดไฟห้อง
ไอ้ที่มันเปิดไฟ
มันเปิดไฟมันเปิดไฟห้อง
สองขีดสองขีดสองขีด
ต้องขีดรับทราบ
สองขีดตรงนี้ ใครอยู่ห้องนี้
ครับผม เฮ้ยตรงนี้มี ตู้เซฟอ่ะ
อันนี้ห้องนอน
นิ่งนิ่งนิ่งค่านิ่งเชี่ยผีเลย
เออ ปิดปิดไฟห้องห้องห้องปิดไฟห้องนั่งเล่นให้หน่อย
ใช่ใช่
สว่างเกินโอเค
โอเค
ไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่
ยัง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 
ไม่
ผมว่าอาจจะเป็นห้องใต้ดินเปล่า ไปส่งห้องใต้ดินหน่อยดิ
ผมขอเข้าไปเข้าไปเช็คหน่อย
โอเคไฟยังอยู่
พี่แซมก็ไปพี่แซมก็ไปเดี๋ยวผมดูให้ผมดูให้ห้องใต้ดินดูอยู่
เฮ้ยเจ็บลุงขอขอไฟฉายหน่อยฮะ
เดี๋ยวหุ่นพี่แซมห้องใต้ดินมีหุ่นไหมตอนแรก
ไหน
มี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 
มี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 
มีใช่ไหม
ขอขอไฟฉายหน่อยฮะ
โอเคครับพี่ไป
แล้วใคร เอาไอ้กระป๋องล่อแมลงวันมาแขวนไว้ตรงนี้วะแม่งเลย
ไปขอเช็คลายนิ้วมือก่อนนะหาลายนิ้วมือก่อน
เอาแล้วหนังสือมีใครเอามายัง
ผมผมเอาเอาผมเอาไปวางตรงห้องครัวล่าสุดอะ ที่มันตอบว่าเฮีย
เออ
ไม่เขียนว่ะ
ไม่เขียนเขียนหนังสือไม่เป็นหรอ
ลายนิ้วมือนี่มันจะขึ้นยังไงวะไม่เคยเห็นเลย
อาจจะ
ตามขอบ
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ
ประตู ขอบประตูอ่ะพี่สองแถวขอบประตูมุนกดไป
ใส่บอกแก๊ปประโดนกุ๊บกับ
ทำบุญตั้งแต่ได้หนอจะได้ร่วมหัวกับแม่ก๋วยจับ
คือ อย่ามาตอนที่แบบว่ากูตั้งใจอ่ะ
รวมหอลูกหัว
กูตั้งใจหาอะไรสักอย่างอ่ะอย่าอย่าโผล่ออกมา เชี่ย ไอ้เชี่ยตุ๊กตา
ทุกอย่างทุกอย่างศูนย์ทุกอย่างศูนย์นะผมดูอยู่
ศูนย์นะโอเคศูนย์
ทุกอย่างศูนย์ใช่ใช่
ไม่ตอนนี้ผมเริ่มสี่ศูนย์ให้มันแล้ว
อืมอย่าเฝ้าศูนย์อย่าเฝ้าศูนย์
เออใจเย็น มีบ้านนี้มีชั้นเดียวใช่ไหม
ใช่มีชั้นเดียวมีใต้ดิน
โอเค ฉันเลิกพูดกับเธอต้องคุยกับเธอเพียงเธอเท่านั้น
มีบันไดบันไดหน้าบ้านไม่มีเหรอ โอเคชั้นเดียวกัน
อันนี้เปิดไม่
สองขีด
บ้านใช่ใช่ใช่มีชั้นเดียว
ได้
สองขีด
ผมว่าห้องแถวห้องครัวนี่แหละ ขึ้นขึ้นมาเลเวลหนึ่ง อ่าเดี๋ยวนะผมตอบก่อนมี
ไม่มีว่ะ
มี E ใช่ปะ
อี เอ็ม เอฟ level ห้า
F
ไม่ไม่เอ
อย่างเดียว
เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ ยัง
ยังยังยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์
ยังไม่ห้า
โอเคมี
ใช่ เอ เอ็มเอฟ ยังไม่ห้า
แต่ที่แน่ๆ spirit box มันตอบ
ปิดแต่ว่าเออ Spirit Box
ใช่เพอร์วิลมันตอบแค่นั้นแหละ
อ๋อเออเออ spirit box ผมพูดผิด spirit box เรามันตอบแต่
โอเค
อี เอ็ม เอฟ ยังไม่ขึ้น
ตอนนี้ยังยังไม่มีครับยังไม่มีครับ
กับ กับเขียนหนังสือแล้วก็ลายนิ้วมือ
หึ เสียงใคร
ไอ้ปิดประตูใส่ผม
ขึ้นสิบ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 ห้องไหนห้องไหน
ห้องใต้บันได
ห้องที่ผมอยู่
ผมอยู่กับจ่าเมื่อกี้มันมีเมื่อกี้แค่
ไม่ใช่ตรงนี้
เสียงเมื่อกี้ได้ยินเสียงเปิดประตู
ยังยังสิบอยู่ยังสิบอยู่ สิบอยู่ยังสิบอยู่ยังสิบอยู่
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้
ลองเครื่องมืออื่นเครื่องมืออื่นตรวจจับนี่มีมีอะไรขึ้นบ้าง อี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟ เอฟ เอ็ม ยี่สิบสี่จุดห้าด่วนเลย
เอ เอ็ม เอฟ มีแค่สอง
แหมแต่ว่าไม่ตอบสนอง
ห้องใต้บันไดป่ะเมื่อกี้
ดิ่งดิ่งละดิ่งละดิ่งละสองแล้วจ้ะดิ่งละหนึ่งละ
โอเค
เมื่อกี้นะมันได้ยินเสียงข้างหูเหมือนมันปิดประตูเนี่ย
ผมไม่
มันไม่ได้ปิดประตูนี้มันปิดประตูที่ผมอยู่เนี่ย
ใช
เอาเหรอ่
แค่ผมยืนหน้าประตูเนี่ยมันปิด
โอ้ผีมารยาทดีด้วยแม่งปิดประตูใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อ sound sensor รอบหน้าต้องได้
ไปมาแล้วว่ะ เอ๊ะ
เออ
ขวานขวานขวาน
ไหน
ผมได้หนึ่งรูปผมได้หนึ่งรูปคุณดูในหนังสือคุณดู
ได้เหรอ
สี่
ในหนังสือคุณ
ไหนไหน
สี่
ดูในหนังสือด่วนเลย
ยัดแค่
ผม
ยัดแค่ขวานฟ้าหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูรอกูด้วย
สี่
ขวานฟ้าหน้าดำ
รอกูออกจากบ้านก่อน
ขวานฟ้าหน้าดำขวานฟ้าหน้าดำ
สี่ว่ะสี่ สี่
สี่
สี่เหรอ
ใช่สี่
สี่ถอยถอยกลับมาถอยกลับมา
ถอยก่อน ถอยก่อน
โอเคกลับรถก่อนกลับรถก่อน
โอเคโอเค
กลับรถก่อน
โอ้โห ขึ้นสิบตะกี้ โอ้โหเต็มเต็ม
กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหนกล้องวิดีโออยู่ไหนบ้าง
เชี่ย
จากคุณกด J แล้วมันดูภาพได้เลยนะดูในหนังสืออะ
ไม่กล้องกล้องวิดีโออยู่ไหน
นี่นี่ไง
ไม่รู้ช่างมัน
โอ้โหอย่าง
เอาไปตั้งเอาไปตั้ง
เลย
เท่เลย
ไว้หมดแล้ว
ได้หมดแล้ว
ถือขวานมัน
เฮ้ยมันเปิดไฟมันเปิดไฟมันเปิดไฟ
กล้องวิดีโออยู่ไหนเดี๋ยวลุงลุงฝากลุงดู Ghost Orb ด้วยนะ
เชี่ยแม่ง
ไม่ผมดูตลอดผมดูตลอดเนี่ยผมดูอยู่จอตลอดเนี่ย
เห็นไหมเห็น Ghost Orb ไหม
ไม่ขึ้นเว้ยสีมันวงใช่ไหมเป็นดวงไม่เห็นเออ
ใช่ใช่
อันนี้อันนี้มัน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 เปิดไฟใช่ป่ะตอนเนี้ย
เนี่ยตะกี้ตะกี้มันเปิดไฟตะกี้มันเหลือดับแล้วมันปิดแล้วเนี่ยมันปิดแล้วเนี่ยตะกี้มันเปิดแล้วมันปิดเอง
ไอ้เหี้ยผมจะบ้าอยู่แล้วเนี่ยผมกับผมกับ ผมกับฟุกอะจะบ้าตายแล้วนะ จะเป็นบ้าแล้วนะ
งั้น งั้นก็ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวนะฟุกฟุกฟุกเจอตรงทางเดินทางไหนอ่ะมันอยู่นอกจอนอกกล้องผมไม่เห็นอ่ะ
ยัง ยังได้อยู่
น้อยกว่าสามสิบนี่ตายนะเว้ยแซม
อืม
เออ
คือ
อ๋อ
ถ้าถ้าน้อยกว่าคือมันมันจะมาหลอกถึงที่เลยอ่ะ
เออเดี๋ยวนะทางเดินตรงนี้ของฟุก
อ๋อฟุกฟุกเจอทางขวาทางขวาลุงเนี่ยเนี่ยตรงกล้องนี่แหละตรงกล้องเนี่ยขวาขวาหน่อยนึงอ่ะหมุนหมุนกล้องไปขวานึงจะเจอเลย
อ๋อมีมีชัดเออมันมันไม่เห็นไงดิเกียมันมันจับไม่ได้เว้ยผมมองแล้ว
ใช่จับจับไม่ได้ตรงเนี้ยมุมมุมเนี้ยถ้าถ้ามันอยู่อ่ะคือเห็นเนี่ยเนี่ยที่ที่ฟุกถ่ายได้คือเห็นเห็นในกล้องแต่แต่ไม่ขึ้นในกล้องหืม
อ่าอ่า มันมันมันเออว่ะมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นว่ะผมว่าต้องต้องเทรดใช่ไหมต้องไปอีก
ใช่ใช่ใช่ไปงั้นลุงไปกับผมไปเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเราเจ็ดสิบอยู่
ใช่ผมไปผมไปไม่ไหวผมไปไม่ไหวแล้ว
อ่าเหลือให้ผมต้องใช้อะไรเช็คบ้างนะ
อ่าเอาฝากกล้องไปถ่ายไอ้น้ำขี้สีกหน่อย
ลายนิ้วมือ
ลายลายลายนิ้วมือผมผมเอามาละ
อ่าดับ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 
อันนี้ผมวางไว้แล้วกล้องเนี่ย
อ่า
แล้วก็ ghost orb
กดออฟก็คือ
กดออฟเนี่ยที่เราต้องดู
ผมอยากให้คุณถือกล้องเดินอ่ะ
อ่าพอได้ได้เดี๋ยวผมงั้นเดี๋ยวนี้ผมจะไปเอากล้องจากห้องนอนมาแล้วกันที่บ้านน่าจะไม่ได้ใช้ใช่ไหม
โอเค อ่า
อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเอาห้องใต้ดินมาแล้วกันห้องใต้ดินไม่มีอะไรเลยเงียบโอเค
ครับผม
แต่ผมเปิดตัวทีเปิดกล้องไป
ฝากแวะดูน้ำดำแต่ละที่ด้วย
อ่าขอไฟฉายหน่อยพวก
เดี๋ยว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 ผมขอไปฉี่ข้างบ้านแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมา
อ้าวไปจริงซะด้วยยัดเข้กูต้องพูดเล่นนึกว่ามุก
หันลุงลุงเห็นเห็นกล้องไหมกล้องในห้องห้องโซฟาเนี่ยเห็นไหม
อ่าให้เอาให้ออกขวาใช่ไหม
ฝากฝากลุงไม่เออหันขวาหน่อย มันมันมุมมองมัน
อันขวามันก็ติดตู้นะตู้มันบังนะจ่าเหมือนรูปที่ที่พวกจ่าถ่ายอ่ะมันจะติดตู้นะแต่หันให้ได้แต่หันให้ได้นิดนึงแล้วกัน
อ๋อเหรอ โอเคโอเค
หันให้ได้โอเคแล้วอีกอันหนึ่งผมเอาไว้ไหนวะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเลยนะ อ๋อใต้ดินไอ้ห้องนอนเดี๋ยวผมเอาห้องนอนออก
ใต้ดินก็ห้องนอนโอเค
เดี๋ยวห้องนอนออกไปฮะ พี่แซมเยี่ยวจริงเหรอวะคุณนึกว่ามุก
<laughs> ไปจริง
ไปจริงวะ
เนี่ยเราเหลือถ่ายน้ำที่สี่ส่วนไอ้ thermo นี่เราไม่ได้เอามา
ฝากเอา อีเอ็ม
ใช่
เอฟ ไปไปไปจ่อมอีกสักทีหนึ่ง
เออ
เออ
มันขึ้นสี่
อี เอ็ม เอฟ
เอาเอาดอกไหมพี่ดอกมาเลย
อ่ะมันไม่ขึ้นห้า
อยู่กับใครอะ
อ๋อนี่ไงโต๊ะนี่ละโอเคเก็บไปละ
โอ้คำตอบแม่งกว้างจัดเลยอ่ะ
มา fingerprint ต้องหาตามประตูหน้าต่าง
กว้างกว้าง
เดาไม่ได้อ่ะกว้างไป
สวิตช์ไฟอ่า
ต้องต้องมีอีกสักอย่าง
โอเคเดี๋ยวพี่แซมอ่าพี่แซมมือว่างปะมือว่างสักอันนะ
ครับผม เอ่อ เอาว่างว่างว่างชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวอ่าพี่แซมเอาอันนี้ไปใช้พี่แซมถือเครื่องอะไรนะเครื่องอะไรแล้วตอนนี้
ผมถือไฟฉาย
ลายนิ้วมือใช่ไหมลายนิ้วมือใช่ไหมโอเคไม่ใช่อะไรผมต้องไปเอากล้องมาถือตามคุณไงเผื่อเผื่อเห็นอองละอองอะไรสักอย่างไงไปเดี๋ยวไปเอากล้องก่อนไปเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ ก็ ไอ้น้ำน้ำขี้สีกเราค่อยถ่ายก็ได้มั้ง
เออ
ถ้าเจอก็ถ่ายเลยแวะตามห้องน้ำ
อ่าได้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 
อ่ะโอเคแล้วเปิดไฟใส่ก่อน
จ่าไม่โคตรตั้งใจ
มา
<laughs> ฮัลโหล
ผมอยากรู้ผมอยากรู้
พี่แซมพี่แซมใช้ห้องนี้ดิมีมีเสียงน้ำใช้ห้องนี้หน่อย ห้องนี้พี่แซมห้องนี้ห้องนี้ น้ำยังใสกิ๊กอยู่เลย
ฟันฟันคุณขาวดีนะ
ผมปิดน้ำแล้วนะพี่พี่ไม่ต้องเปิดทิ้งก็ได้ใช่ไหมแค่มันมีน้ำในนั้นก็พอใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ
ลุงจับกล้องแล้วบอกผมนะ
พี่ปิดแล้ว โอเคโอเค อ้าวเชี่ยมันเปิดเองหรือพี่เปิดอ่ะ
ไม่ผมเปิด
โอ้โหกูก็ตกใจ
งั้นปิด
เอ่อ
แล้วก็ซิงค์ตรงห้องครัวใช่ปะ
ขึ้นแค่หนึ่งครับตอนนี้ ยังไม่พีค
เอ๊ะแต่ตรงที่พวกถ่ายมันออกมาจากห้องนอนใช่ปะ
ลุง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 มาหันกล้องให้ก่อนได้ไหม
อร่อยด้วย
อ๋อนี่ไงผมเปิดซิงค์ในห้องครัวอีกอันนึงละ เปิด โอเคพี่เดี๋ยวไปเอากล้อง
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่มาหันหันขวาให้หน่อย ขวานิดนึง
ซ้ายเราอ่ะพี่ขวากล้อง เฮ้ยเหี้ยเลย
โอเคไหม
ยังไม่ติด
เฮ้ยใครเดิน
น้ำใสหมดเลย
หืม
ผมเดินผมเดินผมเดิน มีของตกนะมีของตกมีของตก โทรศัพท์หล่นในห้องนอน
อ๋อเสียงของตกเหรอ
ในห้องนอนของตกในห้องนอน
กล้องกล้องติดยังเนี่ยเทพจ๋าอ๋อ
ยัง พอติดละติดละ
ตอนนี้ขึ้นที่สาม
อ่ะ เอาเป็นไงบ้างมุมนี้
Activity
E
อ่าโอเคโอเคโอเคครับ
อี เอฟ ยัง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 
ถือถือกล้องเดินได้ไหมสักคน
เอ่อผมของเต็มมืออะ
ต้อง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 ลงไปเอากล้องอ่ะเทพเทพเทพลงพาผมลงไปเอากล้องเอ่อในห้องใต้ดินหน่อยดิ
แถวห้องนอนไว้ก่อนนะเพราะมันอยู่บริเวณที่น่าสงสัยเพราะมันออกมาจากตรงเนี้ยตรงที่พวกถ่ายใช่ปะเนี่ยมันเออมาตรงนี้เลยเนี่ยที่ผมอยู่ใช่ปะ
ใช่
อืม
เออ
ใจใจเย็นกันครับทุกท่านยังไง
ห้องนอนข้างบนเอาไว้ก่อน
ตอนนี้นะฮะทีมงานกำลัง
โอเค
ส่งช่างเทคนิคเข้าไปนะครับในการที่จะขยับกล้องนะฮะยังไงก็รบกวนอยู่นิ่งๆอย่าเพิ่งวิ่งไปไหนนะครับ
เออเออเออไปพี่ไป ไหนพี่กล้องอยู่ไหน
และตอนนี้
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
Activity อยู่ที่ศูนย์
มันมีขวานตรงนี้แต่แรกใช่ไหมพี่แซม
นะ
ขวานอันนี้คือขวานหรืออะไรเนี่ย
ตอนนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างฮะคุณ
ขวานไหน
เนี่ยมันห้อยอยู่เนี่ยใช่ไหมเนี่ย
คุณกิตครับ
หรืออะไรเนี่ยห้อยอ้าวอ้าว
ปัด
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เหมือนที่ดักแมลงวัน
อ้าว โอ้โหจินตนาการเนี่ยเขาบอกไอ้สติยัดเจ้
จินตนาการล้ำเลิศมาก
ล้ำล้ำพี่เอากล้องยัง
ล้ำเลิศมันล้ำเลิศอะไรล่ะ
เออล้ำล้ำ
อ่ะไป
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแปดแปด
ไม่ อี เอ็ม เอฟ ไม่ขึ้นอ่ะ
เจ็ด เมื่อกี้มันพีคมาหน่อยนึง
แต่ว่าตรงนี้พี่แซมตรงนี้ตรงหุ่นตรงหุ่น
ไหน
อะไรบอสพาเล่
ตอนเนี้ยอยู่เจ็ดอยู่เจ็ดอยู่เจ็ดขึ้นเจ็ดแล้วขึ้นเจ็ดแล้ว
ไหน
Activity ขึ้นเจ็ด
ไหนอะ
ปิดไฟดิปิดไฟดิมันจะได้อารมณ์
ตอนนี้เหลือห้า
เดี๋ยวฮะ
สี่
บรรยากาศ
พี่แซม
สาม
ฮะ
พี่แซมเห็นเก้าอี้นี่ปะ
อ่ะฮะ
ผมว่าแม่ง
อยู่ที่สอง
สักหน่อยมันต้องโยก
ตอนนี้ขึ้นห้าขึ้นห้าขึ้นห้า
พี่แซมเอ่อ
เจ้าของเจ้าของเก้าอี้ป่าวะ
ตากล้องตากล้องตากล้อง <laughs> ผมเข้าไปแล้วผมเครียด ตัวละครผมเครียดผมเลยออกมา
เป็นไงวะ
สี่ลดเหลือสี่
ไม่ขึ้นอันนี้ไม่ขึ้น
ไม่มีไม่มีทั้งนั้นอ่ะ
มีความเป็นไปได้ไหมว่ามันจะอยู่ข้างบน
อยากให้ถือกล้องเดินอ่ะกล้องอีกตัวไม่มีใครถือกล้องเดิน
นี่ไงผมถือเดินอยู่เนี่ย
มันไม่เห็นอ่ะ
ก็คลิกเมาส์ดิ
จริงมาเปลี่ยนด้วยดิ
คลิกแล้วอ๋อมาแล้วมาแล้ว
เออ
อ่าโอเคโอเค
คือเดินสักพักแล้วนะแทบจะ
โอเคโอเค
อี เอ็ม เอฟ ไม่ขึ้นเลยอ่ะนิ่งชิบหายไปป่วงเลย
นิ่งกึบเลยใช่ปะ
ใช่นี่คือไปน้ำน้ำก็
หล่อไหม ไม่หล่อเหรอ โอเคไม่เป็นไร
หึ
ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ขึ้นแค่หนึ่งเอง Activity
เออ ผมว่า นี่แหละไอ้ห้องนี้
ได้ยินเสียงเท้าไหม
ผมว่าห้องทางเดินเว้ยพี่แซมห้องเนี้ย
ฮะ
ห้องนอนเด็กหรือเปล่า
ทางเดินไหนวะลุงอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ห้องห้องห้องนอนห้องนอนที่ตุ๊กตาหมีอะ ห้องนอนเด็กอะ นิ่งว่ะพี่นิ่งว่ะนิ่งว่ะ
เงียบเงียบสนิท
พี่
เชี่ย
เลย
พี่พี่เปิดประตูเหรอ
ไม่
ไม่มีอะไรขยับ
พี่ไม่ได้เปิดใช่ปะ
ไป
ได้ยินเสียงเท้าคนอื่นที่ไม่ใช่เราไหม
เฮ้ยเฮ้ยสอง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 
มาแล้วสอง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  เดินหาเดินหาเดี๋ยวก็
สี่ activity ขึ้นสี่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ ตรงนี้ตรงนี้
ยังไม่เจอ Ghost Orb
ห้องนอนปะไม่ใช่ไม่มีใช่ตรงนี้ หาย หายหาย หาย ห้อง ห้องเราจอดรถปะวะ
ในนี้ปะวะเทพลุงห้องทำงานตรงนี้ปะวะ
โรงจอดรถไม่ขึ้น
ฝากดูน้ำตามห้องด้วยนะครับ
โอ้ไม่โอ้ดูตลอดครับพี่ครับ
<laughs>
ไอ้นี่ก็ห่วงน้ำเหลือเกิน
ไม่
หนังสือเป็นไง
อยากได้ตังค์
ไม่ไม่
หนังสือเป็นไงหนังสือเขียนไหม
หนังสืออยู่ตรงไหนอะ
หนังสืออยู่ตรงห้องครัวครับหนังสืออยู่ตรงห้องครัวบนโต๊ะกินข้าว
ดูดิพี่แซม
ผมแหมะไว้เลย
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีหน้าโล่งโจ้งเลยเฮ้ยสิบสิบขึ้นสิบ
เฮ้ย เชี่ยเสียงอะไร
เดิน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 มาแล้ว
ขึ้นสิบสิบขึ้นสิบ
จ่าเห็นในกล้องไหมเห็นในกล้องไหมจ่าเห็นในกล้องไหม
มันเดินใช่ไหม ไม่เห็นไม่เห็นในกล้องไม่เห็น
ขึ้นสิบ
เนี่ยเดินเดินเดินมาแล้ว
ขึ้นสิบ
นี่ไงเดินมาแล้ว
ขึ้นสิบเลยมาจ้าเมื่อกี้ทีตัดหน้าทีตัดหน้าพวกเขา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไป ไป
อ้าอ้าอ้าไอ้เหี้ยมันฆ่ากูแล้วไอ้ อ๋อ
ประตูเปิดเปิด
วิ
ปล่อยลูก่กู
ง
พี่แซม ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมัน อ๋อ
แซมแตกว่ะ
จิน
แตกด
ผมว่าจินจินเชื่อ
ี
จินเหรอ
ผมจิน
ทำไมถึงจินอ่ะ
ไม่รู้จากประสบการณ์รอบที่แล้วผมว่าจิน นั่นพี่สิงห์ช่างแม่งพี่แซมแตกแล้ว
แต่
ไปเอาของไปเอาของ
ไม่เอาไม่เอามันต้องมันต้องเช็คให้
ไปเอาของ
เดี๋ยวนะ
ชัวร์
เดี๋ยวนะ คือ อี เอ็ม เอฟไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นห้าเลยเต็มที่สี่เว้ย
หนึ่ง หนึ่ง มัน มันฆ่าคนอ่ะ
มันมันมัน มันปิดมันปิดไฟไหมหรือมันเปิดอย่างเดียว
มันเปิดมันเปิดไฟ
มันไม่ปิดไฟใช่ไหม
เออ
จินจินอ่ะมันจะปิด
เอาแล้วผีผีประเภทไหนเปิดไฟ
จินเนี่ยมันเปิดไฟเมื่อกี้อ่ะจินก่อนหน้านี้มันจินที่มันเปิดไฟอ่ะ
ก่อนหน้านี้
มันเปิดเองนะเว้ยที่ผมบอกว่าผมดูกล้องแล้วมันเปิดไฟห้องห้องห้องรับแขกอ่ะ
เออ เออห้องรับแขกมันเปิดเอง
ผมดู
ถ้าเห็นผีในกล้องนี่ก็คือ
มันเปิดเอง
Ghost Orb ป่ะหรือไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เมื่อกี้ตอนที่มันมาฆ่าผมมาเห็นมันปะ
เห็นมัน
เห็นจัด
จะจะเลยเต็มๆเลยใส่เสื้อโค้ทสีดำเห็นซิกแพคด้วย
โอ้โหเจ็ดเค
เอาเอาไปเก็บ
เราไปเอาของ
เอามานี่ดิเอามานี่ดิเอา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 วิทยุมาดิเอาวิทยุมาดิ
วิทยุวิทยุ
เอาวิทยุมา
อ่ะ
อี เอ็ม เอฟ ผมว่า อี เอ็ม เอฟ ไม่ไม่ถึงแล้วแหละผมว่ามันแค่สี่
อี เอ็ม เอฟไม่ถึงเอาวิทยุมาให้ผม
นี่อยู่ข้างล่าง ไปไปเก็บอุปกรณ์
เดี๋ยวลุง ลุงอยู่ลุงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมไปเอง
เชื่อ
มันมัน everyone อยู่แล้วมัน
คุณจะเก็บของให้ผมไหมล่ะ
everyone อยู่แล้ว
ใช่เป็น เอฟ บีวันพี่
มันมันมันไม่ใช่ alone มัน everyone อยู่แล้ว พอดีไปเก็บของด้วย
นี่ไง
เชี่ย
แล้วมันไปไหนแล้ววะ
เสร็จเสร็จเป็นหนึ่ง quest Have a member of your team witness a ghost
มาเก็บ
อ๋อคอหักเลยพี่กู
event
เออกล้องกล้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหน
หยุดหยุดลงกลับกลับกลับ
ได้
ลง
ได้
เสียงเท้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้อยู่ผมดูให้อยู่ไม่เห็นไม่มีไม่มีไม่มี
Daniel Robinson show yourself
ไม่มีไม่มี ไม่มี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 
Show yourself Daniel
เหี้ยเด็กตึ้งเลย
Daniel
เฮ้ย
show yourself
มันมัน
เก็บยังในของยังในของยังในของพี่แซมตกอยู่ไหน
มัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยส่องส่องส่องหน่อย
ไฟฉายไฟฉายอยู่ทางเดิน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 ไอ้ไอ้ไอ้นี่ห้องใต้ดินห้องใต้ดิน
Daniel show yourself
ไฟฉายอยู่หน้าห้องใต้ดินแล้วก็กล้องกล้องตกลงไปข้างล่าง
Show yourself
กล้องตกลงไปห้องใต้ดิน
เปิดไฟก่อนเลยแม่ง
เอ่อ หาของ เก็บยังเพิ่งเก็บยัง
เก็บละ
เก็บอะไรบ้างเก็บอะไร
โอเค
เดินเดินลงไปอีกเดินลงไปอีก
กองข้างล่าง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 กองข้าง
กล้อง
โอเค
ล่างเก็บ
กล้องกล้องอยู่ข้างล่าง
โอเค เฮ้ยผมเก็บไม่ได้ผมเก็บกล้องไม่ได้เต็ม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 
เอาเก็บได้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 โอเค
โอเค
Show yourself
ไอ้แดนเนี่ย
Daniel Robinson show yourself
มันไม่ออกมาเอ้ย ใครวะ
Daniel show yourself
ทำไมต้องเป็นหนูวะ
ไม่ต้องเป็นหนู
Daniel show yourself motherfuck ไอ้สัสอ่ะไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เฮ้ยมันเขียนหนังสือมันเขียนหนังสือดู
เฮ้ยมันเขียนหนังสือ
ดู
เรียบจ้าเขียนชัวร์แล้ว
มันเขียน
เออมันเขียน
ชัวร์แล้วชัวร์แล้ว
เก็บเก็บเก็บ
มันเขียน
กลับกลับ
เก็บหนังสือเก็บเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาของเอาของก่อนใจเย็นใจเย็น
Daniel I'm sorry and good luck everyone thank you
แอนยู ลาก่อน
มันเขียนหนังสือ
เดี๋ยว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 เข้าไปกับเก็บของอีกมีกล้องอีกสองตัวต้องไปเก็บ
ใช่มีกล้องอีกสองตัวที่ต้องไปเก็บ
เดี๋ยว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  thank you
ไงเทพจ่าตะโกนดังหลุดเลยใช่ไหมเราอ่ะ
อ้าว thank you
อ่าเหลืออมนี้ สปิริตแล้วก็ Demon
เฮ้ยแล้วไอ้กล้องถ่ายรูปอยู่กับใครถ่ายศพพี่แซมยัง
ยังยังยัง
ยังยัง
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวกลับไปถ่าย
เราเราเราต้องตอบข้อไหนบ้างนะ
อ่ามีห้องครัวเอ่อห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอน
รู้สึกว่าสปิริตนี่จะ
ครับเอา อ่ามันเขียนใช่ไหมเมื่อกี้มันเขียนนะ
อ่า
เขียนก็คือโอเค Spirit Box เขียนแล้วก็มีอะไรอีกที่เราได้อีกอะ มันจะเหลือ
เขียนเขียนนี่เขียนนี่อันไหนนะ
ถ้าเราเอาธูปถ้าเราจุดถ้าเราจุดธูปสปิริตมันจะหยุดทำร้ายคนทันที
อ้าวเหรอ
เขียนนี่มันข้อไหนนะ
เออ
writing
ใช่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 
เอ่อ Ghost Writing
Ghost Writing
โอเค
แล้วก็ Spirit Box
อืม
Spirit Box Ghost Writing ตอนนี้
สว่าง
อ่า
มันเหลือ ผี Oni
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
Spirit
โอนี้
ของก็ได้เหรอมันจะไม่หายเหรอ
Demon
demon เฮ้ยแต่แต่สิ่งที่มันวาดออกมาเนี่ย มันคือเกี่ยวกับพวกไอ้นี่เลยนะมันมันต้องเป็นปีศาจดิสิ่งที่มันเขียนนะ
ไม่ไม่ไม่มัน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 ถ้าผีเขียนมันจะเขียนอย่างนั้นอยู่แล้วทุก
อ่า
อ๋อเหรอ
ตัวเลยใช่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  ยังไงเก็บอุปกรณ์กลับบ้าน
อืมเรายังไม่ชัวร์เลยมีผีตั้งสามตัว
แต่มันก็ยังไม่ชัวร์เดี๋ยวเดี๋ยวสมมติว่าถ้าเราได้ อี เอ็ม เอฟ อีกหนึ่ง choice มันจะเหลือแค่โอนี้อย่างเดียว
อ่าแต่ อี เอ็ม เอฟ ได้แค่เต็มที่คือสี่สี่เลยนะแบบตรงที่มันมาเลยนะสี่เลยนะ
ถ้างั้นผมเอา fingerprint ไปเผื่อ อ่ะ
ผมว่าไม่ใช่ demon เพราะว่าเรายังไม่เจอความเย็นไอเย็นเลยตัด demon ทิ้ง
อ่าเออจริงจริงแล้วไปเจอไอเย็นด้วย
โอเค
อ่าเราไม่เจอไอเย็น
อย่างตอนนี้เราก็เหลือโอนิกับ สปิริต
อืม สปิริตมันทำอะไรได้บ้าง
งั้นเดี๋ยวผมเอ่อ อีเป็นขึ้นห้าขึ้นห้าเหรอมันก็แค่สี่สี่จุดเองนี่ใช่ปะ
ใช่สี่จุดมันไม่ขึ้นห้า
เออผมดูอยู่นะที่สี่จุดเอง ผมนับเลยผมมองจอตัวมันขึ้นแค่สี่อ่ะไม่ถึงห้า พวกมือว่างแกเดี๋ยวพี่จะไปเอากล้องในห้องนอน สมุดจะไม่เก็บเลยนะพวกสมุดอ่ะต้องเก็บปะ
ก็ใช่ใช่ใช่ยังไม่ได้เก็บ
ผมอยากผมอยากส่องลายนิ้วมือจัง
นี่ไงพวกฟองพวกซองอยู่พี่
ถ้ามีลายนิ้วมืออ่ะก็คือสปิริตถ้าไม่มีก็คือโอนิแค่เนี้ย
เออโอเค
เออก็ต้องก็ต้องเอาไปเอาไปส่องหา
หาอยู่เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ไอ้
ไฟไฟไฟ
มันปิดประตูพวกมันปิดประตูมันปิดประตูมันปิดประตูมันล็อกมันล็อกมันมาแน่ไอ้ชิบหาย
ชิปชิปชิป เสียงเสียงเดิน
กด กด มันมามันมาทุกคนมันมา
ยังยังไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นดูให้อยู่
ผมผมจ่อผมจี่ไปเลยเนี่ยเยี่ยมไหม
มันมาแล้วมันมาแล้วอยู่ห้องครัว
เปิดเปิดจ้าจ้าเปิดจ้าจ้าจ้าเปิดจ้า
ผมผมผมจี่ไปเลยกูจี่ไปเลย
มาอยู่ห้องครัวมันกำลังเดินมาเปิดประตูออกออก
จ้า จ้า จ้า
ออกเดี๋ยวนี้ออกเดี๋ยวนี้
จ้า มันมาแล้ว
ออก
มันมา
กูจี่ไปเลย
ออกออกมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
ปลดล็อกก่อน
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
เดี๋ยว
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
โอ้โห
ปลดล็อก กลับกลับกูกลับเลยปลดได้แล้ว
จะไปไหนครับ
กลับกูตบ
เอากล้องก่อนเอากล้อง
ของยังไม่ได้เก็บเลย
กูตบ
เก็บของก่อน
เก็บของ
เหี้ยเอ้
ต้องเก็บของก่อน
ย ไหนของอยู่ไหน
ไปเอากล้อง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 ตรงหน้าทีวีตรงหัวทีวีตัวนึง
หน้าทีวีหน้าทีวี
ผมไปเอาห้องนอนผมไปเอาห้องนอนผมไปเอาห้องนอน
หน้าทีวี
แต่ถ้าตรงทีวีตรงทีวีเดี๋ยวผมไปตรงห้องนอน
ไม่เจอเจอรอยนิ้วมือนี่ไง
โอเค
ชัดเจน
นี่ไงรอยนิ้วมือ
ไป
แก้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บกล้องไม่ได้ผมเก็บกล้องไม่ได้จ่ามือว่างไหมไปเอากล้องอีกตัวดิ
ไปกลับ ผมผมผมเก็บมาแล้วผมเก็บมาแล้ว
เอาเอาเอาของเอาของ
นี่
ตัวนึง
ไม่ไม่
เอาของไปโยนทิ้งหน้าบ้านเอาของไปโยนทิ้งหน้าบ้าน
เฮ้ยไว้กันยืนในนั้นนะ
เฮ้ย
มีคนยืนในนั้น
กล้องกล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายรูปที่ไหน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายก่อน ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ใคร
ต้องไปถ่ายน้ำต้องไปถ่ายน้ำต้องไปถ่ายน้ำมันมันทำน้ำดำแล้วแน่เลย น้ำดำไหมดำไหม ไม่ดำน้ำไม่ดำ
ไหนสอง เอ้า แล้วใครยืนในไหว
ก็มันน่ะมันยืนล้างมืออยู่
เก็บเก็บกล้องแล้ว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 เก็บเก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเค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 โอ้โห
อย่านะเว้ย
มา
โอ
มาเป็น้ มาเป็น
ย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพวกคุณมีวิญญาณคุ้มครองอยู่
ตัวเป็นตน
ถอย
โอ้โหลายนิ้วมือมันเห็นเป็นอย่างนี้เลยเหรอวะ
ใช่
รอยมือแปะอย่างนี้เลย
โอเค
เป็นรูปมือแปะห้านิ้วเลยเหรอ
เออ
โอเคครบแล้วนะของครบแล้วสมุดมาแล้ว
ผมนะ สมุดเฮ้เดี๋ยวสมุด
วางวางวาง
มันบอกว่าถ้าเราตอบถูกเราไม่ต้องเก็บ เก็บให้
เอาเหรอ
อ๋
ใช่
โอเค
อแต่แล้วก็แต่แต่แล้วแต่เราก็กลัวพลาดไง
สปิริตนะ spirit spirit
อ่า สรุปเราได้อะไรบ้างนะแล้วก็
spirit spirit
เออเราเจอลายนิ้วมือ
มีลาย
อืม
ก็คือเหลือเดียวแล้วสปิริต
Spirit Spirit
เฮ้ยชัวร์รอบนี้ประสบการณ์สั่งสอน
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่ได้ตอบเลย
สอนเรา ตอบพี่ตอบแล้วเราขึ้นรถเลยนะ
เอาผมปิดรถแล้ว
สปิริต
เดี๋ยวนะ ตอบอะไรบ้างวะ โอเค
ไอ้เหี้ยเออกูยังตอบไม่ครบเลย
ผมตอบไม่ทันผมลืมเลือกคำตอบ
ดี โอ้โห
ผมลืมเลือกคำตอบ
สปิริตถูกต้อง
ผมผมลืมเลือกคำตอบ
เออถูกถูก
โอ้ยก็ถามแล้วก็ถามแล้วว่า ที่บอกนี่ยังไม่เจอ
ก็รีบรีบปิดประตูเกิน
ผมไม่รู้อ่ะผมรอรอด้านใน
แต่ไม่เป็นไร ยังได้ยังได้ค่าถ่ายรูปไอ้ object สี่อยู่โอเค
เออ เออ
ถือว่าไม่น่าเกลียด
ได้ได้ได้ตังค์อยู่ โอเค
<laughs>